วันนี้เราจะบินไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบ นะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับเราจะบินไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวสำหรับเครื่องบินที่เราจะใช้บินในวันนี้ก็จะเป็นตัว พี เอ็ม ดี จี Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ของสายการบินนกแอร์ทะเบียน Hotel Sierra Delta Bravo November นั่นเองนะครับผมมีชื่อว่านกใจดีนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวสำหรับตอนนี้เราก็มาเริ่มที่จะ Pre-flight กันเลยนะครับผมเนี่ยครับวันนี้ผมมีโปรแกรมมานำเสนอนะครับมันก็คือตัว SimBrief Downloader นั่นเองเนาะก็เจ้าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยเราสามารถ Export นะครับผมสามารถโหลด Flight Plan ที่เรา plan มาจาก SimBrief นะครับสามารถ Export เข้าไปเป็นไฟล์ได้นั่นเองก็ให้เราทำการเลือกนะครับผมว่าเราจะให้มัน Export เข้าไปในตัวของ Flight Plan ตัวไหนบ้างนะครับให้เรากดติ๊กถูกไป แล้วก็ทำการกด Export Format ไปเนาะมันก็จะทำการ Export Format เข้าไปที่ไฟล์ต่างๆ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับผมก็ให้เรานำชื่อไฟล์เนี่ยไปใส่ไว้เลยสามารถไปเขียนได้เลยเนาะสำหรับตัว เจ็ดสามเจ็ด เราก็เขียนชื่อไฟล์ลงไปในตัว co-route เลยเนาะของเราก็จะเป็น วี ที บี ดี ไป วี ที ยู เค นั่นเองอ่าแล้วมันก็จะสามารถนี่มี Origin กับ Destination มาให้แบบเสร็จสรรพเลยเราไม่ต้องไปนั่งกรอกอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปนั่งเสียเวลากรอกเนาะก็สามารถไปหาโหลดกันได้สำหรับตัว SimBrief Downloader นะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ pre-flight เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเรียกตัว pushback มาแล้วเนาะเป็นของ จี เอส เอ็กซ์ เนาะก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอให้มันต่อในส่วนของตัว locking gear อะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการถอยกันเลยก็ตรงนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะว่า จี เอส เอ็กซ์ มันค่อนข้างที่จะรีลาเนาะ โอเคตอนนี้เจ้าตัว จี เอส เอ็กซ์ อะไรมันก็ทำการ locking gear เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มันบอกให้เราปลด parking brake เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการถอยกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับการถอยเนาะเดี๋ยวผมจะถอยให้มันไปทาง terminal เนาะให้ให้ห่างของเครื่องบินไปทาง terminal เพราะว่าผมไม่ได้ทำตัว จี เอส profile เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างทำตัว face north on taxiway Bravo ยากเนาะผมเลยตัดสินใจให้มัน face east ไปทางนั้นแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้ก็บินออฟไลน์ด้วยไม่เป็นไรนะไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าขี้เกียจมานั่งทำ จี เอส เอ็กซ์ profile นั่นแหละว่าง่ายเนาะก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ปล่อยให้มันถอยแล้วเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์กันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ push back เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรารอเจ้าตัว อี เอส จี เอส เอ็กซ์ เนี่ยมันแจ้งเตือนก่อนว่า have a good trip เนาะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมกดปลดล็อก parking brake ไปปุ๊บเดี๋ยวตัว จี เอส เอ็กซ์ มันจะบ่นแล้วมันจะตาแดงใส่ผมอ่ะก็เพื่อความชัวร์เดี๋ยวให้เขา ถืออันนี้มาก่อนว่าแบบเออเอา gear pin ออกแล้วนะอ่ะซึ่งจริงๆอ่ะผมก็จะสามารถกด restart call out ได้เลยก็ได้แต่ว่ารอดีกว่านะมันไม่นานโอเค เมื่อกี้มันขึ้นว่า have a good trip แล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ทำการแท็กซี่กันเลย นะโอเค ก็เดี๋ยวเราแท็กซี่ไปที่รันเวย์สองหนึ่งขวานะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะใช้รันเวย์สองหนึ่งขวาในการวิ่งขึ้นเนาะก็เปิด taxi light นะ ก็จริง flight นี้ก็อาจจะใช้เวลาบินประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีเนาะเดี๋ยวผมจะเป็นแบบว่ากัปตันตีนผีนะครับผมที่เดี๋ยวเราจะทำการบิด speed สุดเพื่อบินไปเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่หกโมงเย็นนะครับผมณเวลาที่อัดตอนนี้เนาะผมนัดน้องบินเชียงรายดอนเมืองเนาะตอนหกโมงตอนนี้ห้าโมงห้าสิบนะครับเหลืออีกสิบนาทีเนาะก็เดี๋ยวเราทำการเร่ง speed ไปแบบเต็มที่เลยเต็มพิกัดเลยนะบินออฟไลน์ไม่เป็นไรนะเราจะบินยังไงก็ได้นะเดี๋ยวผมจะ direct แบบว่าโอ้โหให้มันถึงขอนแก่นโดยเร็วที่สุดนะก็เดี๋ยวเราจะทำการใช้ตัวทางออก Echo นะผม Intersection Echo สำหรับในการวิ่งขึ้นเลยละกันนะเพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องไปเดลต้านะค่อนข้างไกลนะมันมีพื้นที่เหลือเฟืออยู่แล้วนะรันเวย์ที่ดอนเมืองเขาทำมายาวเอาจริงๆผมยังไม่รู้เลยว่า คิว เอ็น เอช เท่าไหร่แล้วผมก็เปิดออกมาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คใน METAR สักครู่นะอ่า METAR ดอนเมืองนะครับผม คิว เอ็น เอช หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด temperature สามสิบสามนะมี few cloud อยู่ที่ สามพัน ฟุตเนาะไปเลยช่วงนี้ดอนเมืองก็อากาศดีนะ คือถ้าดีก็ดีเลยถ้าฝนตกแม่งก็กระหน่ำ summer sale มากเนาะสำหรับดอนเมืองในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะก็ทำใจนิดนึงเย็นๆหรือแบบตกดึกมานี่แม่งตกทุกวันเลยตกจนแบบว่าคือเปิดอากาศแล้วก็แบบอากาศเย็นนะแทบไม่ต้องเปิดแอร์เนาะเพราะว่ามีแอร์ธรรมชาติไว้อยู่ละโอเค Take off runway two one right ครับ landing light on strobe light on ครับแล้วก็ T C A S เป็น T A R A เนาะจริงๆ อันนี้ผมต้องปรับเป็น สองพัน ด้วยแต่ว่า squawk แบบ default มันให้มาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ปล่อยมันไปแล้วกันนะไม่ได้บิน IVAO พี เอ็ม ดี จี แม่งเลี้ยวยากมากคือต้อง speed ต่ำๆเนาะถึงจะเลี้ยวได้ มันจะไม่เหมือนพวก Zibo หรือ พี เอ็ม ดี จี ใน พี สาม ดี พี เอ็ม ดี จี ใน พี สาม ดี ก็ไม่ได้เลี้ยวยากขนาดนี้นะเคเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นกันเลย TOGA เอ็น วัน heading cell TOGA แปดสิบ knot check วี วัน rotate ครับ Positive rate gear up L nav ตาม Flight Director Auto Pilot ครับ Auto Pilot Command A ตอนนี้เราก็ให้มันไต่ระดับขึ้นไปนะครับผมที่ความสูง แปดพัน feet นะ ก็ไม่มี เอ ที ซี เช่นเดิมนะ เดี๋ยวผมจะทำการบิดความสูงไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ฟุตเลยเพื่อความรวดเร็วเนาะจะได้ไม่ลืมมันจะได้ไม่บินคาอยู่ที่ แปดพัน กว่าจะหมุนเสร็จนี้ประมาณชาติหนึ่งเอาเลยละเลยละ โอเค ถึงสักทีนะ ความสูง สองหมื่นเจ็ดพัน นะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่จุด acceleration height แล้วนะครับผม ตอนนี้เครื่องก็กำลังโน้มหัวครับ เอาความเร็วที่ สองร้อยสามสิบ น็อตครับ ก็เก็บ flap ครับเป็น flap หนึ่ง บินโบอิงครับนะ พยายามปรับ heading ให้ตรงกับที่เราบินเนาะ นี่พยายามปรับให้มันอยู่ตรงสามเหลี่ยมสีขาวๆนี้นะ โอเค ปิดเช็คครับ flap up เดี๋ยวมันพอถึงจุดจุดหนึ่งเนาะ เป็นจุด Bravo Delta สองศูนย์สอง เนี่ย มันความมันจะ maintain มันจะอ่าบินระดับที่ความสูง แปดพัน เนาะสำหรับเครื่อง Boeing ถ้าสมมติว่าไม่อยาก maintain ตรงนี้ที่ความสูง แปดพัน ให้เรามาตรงนี้ครับนะ เป็นตัว altitude intervention เนาะชื่อเต็มของมันกดเข้าไปทีหนึ่งครับปุ๊บ อ่าเห็นปะไอตรง altitude restriction ตรง Bravo Delta สองศูนย์สอง หายไปแล้วนะ เวลาเราไต่ตรงจุด Bravo สองศูนย์สอง มันก็จะไต่ทะลุ แปดพัน ไปเลยเนาะสำหรับใครที่อยากกด clear restriction ก็กดไปได้เลยเนาะอันนี้ก็มัดโลอยู่ความสูง หมื่นหนึ่งพัน หรือสูงกว่าอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์มันก็ได้ หรือใครอยากกดเคลียร์ก็กดอีกรอบหนึ่งตรง altitude intervention ปุ๊บอ่าเห็นปะสีม่วงๆมันก็จะหายไปมันก็จะเป็นการเคลียร์ restriction ในจุด waypoint นั้นๆ นั่นเองเนาะสำหรับใครที่บิน Boeing แล้วงงเนาะว่าแบบเอ้ยปรับความสูงในตัว เอ็ม ซี พี แล้วทำไมความสูงยังไม่ไต่เข้าไป เพราะว่ามันยังตาม restriction ที่อยู่ใน เอส ไอ ดี อยู่นั่นเองนะโอเค ก็อย่าลืมไปกดตัว altitude intervention ให้เรียบร้อยด้วย เพื่อเป็นการเคลียร์ restriction ในตัว เอส ไอ ดี หรือตัวจุด waypoint นั้นๆออกไปนะ โอเค ตอนนี้เราผ่านความสูงที่ หมื่น feet แล้วเนาะ เราก็ทำการปิด landing light แล้วก็ seat belt sign off ครับนะ เราให้ผู้โดยสารเขาไปได้พักผ่อนหย่อนใจไปปลดทุกข์อะไรก็ว่ากันไป พอเราใกล้ถึงความสูง หมื่นหนึ่งพัน นะ transition altitude สมมุติว่าถึงแล้วนะครับผม สมมุติว่าอันนี้เป็นความสูง หมื่นหนึ่งพัน แล้วครับ ปรับเป็น standard ครับ flight level หนึ่งร้อยเจ็ด ตอนนี้เราก็บินไปเรื่อยๆ บินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเราถึงจุดแมทโลเดี๋ยวเรา direct ไปที่โคราชกันดีกว่านะ เราบินออฟไลน์เราแบบ สามารถ direct ได้ตามใจชอบเลยนี่มัดโลไปโคราชนะผมกดไปเลยอ่าแล้วพอหลังจากจุดมัดโลมันก็จะ direct ตรงไปที่โคราช วี โอ อาร์ โอเค ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ให้มันบินบินไป ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนลดระดับครับผม เจอกันครับ โอเคนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุด Top of Descent กันแล้ว นี่เราเพิ่งบินมาแค่ สิบเก้า นาทีเองนะ จับตั้งแต่ตอน Take off แล้วก็เราก็อีก ยี่สิบสี่ nautical mile เนาะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการร่อนลงจอดด้วยวิธีการใช้ อาร์ เอ็น พี Approach Runway ศูนย์สาม นะครับผม เดี๋ยวเราเซตความสูงนะผมไปที่ความสูงตรง Intermediate Fix เลยนะครับ ก็คือ แคสรา ส สามพันสี่ร้อย ก็เหลืออีกเจ็ด nautical mile ครับนะ เดี๋ยวเราก็ปรับไปเป็น normal speed เลยนะครับ โอเค มันจะได้ลดระดับตอนลดระดับเครื่องบินมันจะได้ไม่เร็วเกินนะ โอเค หรือผมจะทำให้มันเร็วก็ได้นะ โอเค เพราะยังไงไฟนี้ก็กัปตันตีนผีอยู่แล้วนะ โอเค ก็ตอนนี้เราก็ให้เครื่องนะครับผมลดระดับเลยนะครับผมกดตัว altitude intervention เนาะคราวนี้เครื่องมันก็จะลดระดับให้เลยนะ เอ เอฟ เอ็ม เอ เป็น retard mode เนาะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงความสูง transition level แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราทำการปรับ คิว เอ็น เอช ไปเป็น local ของสนามบินขอนแก่นเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปใช้ speed เดิมเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะ speed เร็วเกินตอนความสูง หมื่น จริง ๆ มันไม่มี เอ ที ซี มันก็ทำได้แหละเนาะ แต่เพื่อความที่แบบว่าตอนเราร่อนลงจอดเนี่ยมันจะได้ stabilize เนาะ ตอนนี้ผ่านเราได้ละ speed เราก็ได้ละ เก็บ speed brake ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เปิด landing light เปิด seat belt sign ครับนะ ตอนนี้ผู้โดยสารก็พร้อมที่จะลงจอดแล้วที่สนามบินปลายทางเนาะ ก็เหลือระยะเวลาประมาณไม่ถึง สิบ นาทีแล้วนะครับ Airport Elevation อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ เนาะ เราก็ตั้ง Land Altitude ไปสัก เจ็ดร้อย ก็ได้ปัดขึ้น ก็ใกล้ถึงจุด X deceleration แล้วเนาะ เป็นจุดที่เดี๋ยวตัวเครื่องบินเนี่ยมันจะลดไปที่ buck speed flap up จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องรอก็ได้เนาะ จริงๆ เราจะลดก่อนมันชนจุด decel ก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่ขี้เกียจมานั่งมอนิเตอร์เครื่องบ่อยๆ ก็รอมันชนจุด deceleration ก็ได้เนาะ ก็เครื่องบินมันก็จัดการอะไรให้เราหมดแล้วนั่นแหละ เราไม่ต้องไปนั่งลด speed เองเนาะ มันชนจุด decel ให้ปุ๊บเนี่ยมันลดให้เองเลยนะ เครื่องบินมันฉลาดนะครับผม ถ้าลดไม่ทันก็เปิด speed brake ได้อีกนะครับบอกเลยอุปกรณ์ในการช่วยนี่มันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปละนะเดี๋ยวเราลดมาที่ buck flap up เลยเนาะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้เครื่องเรามาเร็วเกินไปละ ไม่ใช่เร็วธรรมดา คือเร็วมากด้วย คือตอนนี้เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ กว่าไมล์จะต้องลงแต่ว่า speed เรายังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ อยู่เลย โอเค เดี๋ยวให้มันลดระดับต่อไปที่ สองพันสองร้อย เลยนะครับ เจอลมส่งท้ายเครื่องมันก็จะไม่ค่อยลด speed ให้เราเท่าไหร่ ขนาดเปิด speed brake แล้วด้วยนะ ดูดิ speed แทบไม่ลด แล้วเราจะทำยังไงได้อีก อ่ะ มีวิธีหนึ่งครับนะ จริงๆ flap หนึ่งอ่ะกางได้เลยนะผมกาง flap หนึ่งขึ้นมาเพื่อเพิ่ม drag เนาะ แรงต้านมันจะได้สูงแล้วมันก็จะทำให้เราลดความเร็วได้เร็วขึ้นเดี๋ยวป่ะตอนนี้เปิดที่แค่เปิด flap หนึ่งได้กับ speed brake ดูความเร็วเดียวความเร็วเครื่องบินผมนี่คือแบบลดฮวบลงมาเลย คือผมบอกเลยว่าช่วยได้มากกว่า speed brake ก็คือ flap นี่แหละครับนะเนี่ยแป๊บเดียวความเร็วผมลดลงมาละจาก สองร้อยห้าสิบ ตอนนี้เหลือ สองร้อย นอตละ คือลดลงมาเร็วมากนะ คือบิน flight sim แล้วไม่ต้องกลัวในการเปิด speed brake นะแล้วถ้ารู้สึกว่าแบบความเร็วมันไม่ลดจริงๆ แบบเปิด speed brake แล้วความเร็วก็ยังไม่ลดเปิด flap ได้ครับช่วยได้เนาะสำหรับ เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด มันแก้คำง่ายอยู่แล้วเนาะตอนนี้เราก็อยู่แคสลาแล้วเนาะนั่นน่ะเราเห็นสนามบินละสนามบินอยู่นู่นน่ะเห็นปะนั่นน่ะมีไฟกระพริบกระพริบอยู่ด้วยเนาะแคสลาเนาะแล้วเราก็จะเลี้ยวไป Intercept Final Approach Course เนาะศูนย์สามสี่ flap ห้าครับผม ลงด้วย อาร์ เอ็น พี เนาะเราพยายามกางของออกมาก่อนเนาะเพราะว่ามันเป็น non precision approach เพราะฉะนั้นเราพยายามกางของออกมาให้ได้ก่อนถึงจุด final approach fix เนาะก็คือ BOBLA นั่นแหละเออควรมี landing config ก่อน BOBLA ละ ก็ปล่อยให้มันบินตาม VNAV ขาดไปครับนะ ง่ายๆเลย RNAV คลื่น IL อง ไอ แอล เอส อะไรผมก็ไม่ต้องจูนเนี่ย ผมให้มันบินตาม LNAV กับ VNAV มาเลย ตอนนี้ Speed Brake ผมไม่น่าได้ใช้แล้วก็ Arm Speed Brake ไปเลยนะ จะได้ไม่ลืม มีลมส่งท้ายแล้วเนาะอาจจะต้องกางล้อเร็วหน่อย จะได้ stabilize เดี๋ยวสักประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย เราก็กางได้เลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ลมส่งท้าย สิบ น็อต ลดไปความสูงไปที่ minimum descent altitude เนาะ มันคือ เก้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเราปัดขึ้นเป็น พัน
Twenty-five hundred.
ยี่สิบห้า ครับ gear down flap สิบห้า ลดลงมาครับนะ buck flap สิบห้า runway turn off on taxi light on ครับ เปิดไฟ external light มา เขาจะได้รู้ว่าเรามาแล้ว engine start switch continue ครับ flap สามสิบอ่า wind angle wing correction บวกห้าเนาะ เป็น ร้อยสี่สิบเอ็ด flap สี่สิบครับ speed brake arm recall check no light มาแล้ว แล้วเราก็จะล่อนสวยๆเลยเนาะเนี่ยปะพอถึง Bobla แล้วปุ๊บเนี่ย มันจะดิ่งแล้ว ผมเลยเลยบอกว่าควรมี landing config ก่อนถึง Bobla เนาะ มันจะได้ stabilize approach คราวนี้ก็ปล่อยให้เครื่องมันตามไปเนาะ Go around altitude set ครับสามพันสี่ป่ะถ้าจำไม่ผิด สนามบินก็เป็น add-on เนาะของ SimMan นะครับ สามารถไปอุดหนุนได้ที่ในตัว Sim Market เนาะเป็นสนามบินคนไทยทำเองก็สนับสนุนคนไทย มาดูกันว่าผมจะออกเส้นบราโวทันไหมเนาะนี่เส้นบราโวอยู่ตรงไหน เส้นบราโวจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยมาดูกันว่าผมจะออกทันไหมคือถ้าออกไม่ทันคือผมต้องไป backtrack ไกลเลยนะ เพราะว่าสนามบินนี้เขาทำเขาปิดเส้น taxiway Charlie ไว้เนาะมันเข้าไม่ได้ autopilot off ครับ เราบินเองเลยเนาะเพราะว่ามันจะค่อนข้างมาคำนิดนึง
Five Approaching decision point.
เช็ค
Minimum.
continue
One hundred. Fifty. Forty. Thirty. Twenty. Ten.
Speed brake up Reverser normal ไม่ทันไม่เป็นไรแต่เราไป backtrack เอาก็ได้เนาะ Manual brake หกสิบโอ้โห เสียงเบรกในตัว เอฟ เอส Realistic นี่คือแบบวีดนึกว่าน้ำเดือด อุ้ยทำไมมีบ้านอยู่กลางรันเวย์ด้วยเนี่ยใจคอไม่ดีเลยมันมันแอบดูน่ากลัวน่ากลัวนะเนี่ยเอาจริงบ้านตรงกลางรันเวย์แล้วก็อยู่ในป่า คือแบบเป็นตอนกลางคืนนี่แอบหลอนนะเนี่ยนึกว่าหนังผี ตอนเลี้ยวว่ายากละ backtrack ยากกว่า สอง เท่า ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เนาะเดี๋ยวผมทำ timelapse ตอนแท็กซี่ backtrack เข้า gate ไปเลยแล้วกันเนาะในส่วนของตรงนี้มันจะได้ไม่ช้ามากก็เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ผมจอดเสร็จกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ flight ดอนเมืองขอนแก่นเนาะนี่เลยก็จะสังเกตว่าตอนนี้ scenery นี่คือแบบทำออกมาได้สวยมากนะค่อนข้าง detail เลยเนาะ terminal ก็ดูทันสมัยมากก็สามารถไปอุดหนุนได้เนาะเป็น scenery ที่คนไทยทำเองอยู่ในตัว Sim Market ราคาประมาณ ห้าร้อย บาทเนาะถือว่าก็อยู่ในราคาที่จับต้องได้นะโอเคก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับ scenery scenery ของคนไทยสวยๆ ออกมาก็มีเยอะเนาะสำหรับ Microsoft Flight สองพันยี่สิบ นะโอเคก็สำหรับ flight นี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้ากด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือไลฟ์สดใหม่ๆจากทางเรานะครับผมสำหรับ Full Flight ในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสวัสดีครับ